กำลังฟีเจอริ่งกันติครับพี่น้อง ออกแล้วนี่ไง ไอ้เสือ นี่พี่น้อง พ้อแล้วตัวหนึ่ง ตั๊กแตนเกาหลี นี่ไง มันต้องได้กิน นี่ครับ หนึ่งตัว เพราะว่าสบายดีพี่น้อง มื้อนี้เฮาก็เลิกงานเป็นวันศุกร์เนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็มีเวลา เฮาก็ยิงยาวมาเลยพี่น้อง เฮาสิมาจับเมตุกี เมตุกี ตั๊กแตนนั่นเอง ซึ่งเราเจอแล้วตัวหนึ่ง ตอนแรกว่าจะไม่ถ่ายคลิปแล้ว พอดีบังเอิญเห็นว่ารู้สึกมีกำลังใจนะครับ โอ้โห ว่าพี่น้องเห็นบ่ครับเนี่ย เฮ้ย เห็นแล้วหนึ่งตัว มันต้องได้กินครับ เพราะว่าวันนั้นมาจับคนเดียวตี 3 ผู้ใดพี่น้องพาจับตั๊กแตนตี 3 มันก็ลงไปซ่อนกันนะครับ มันกินอิ่มมันก็สิบ่มาโผล่ให้เฮาเห็นเนาะ มื้อนี้ข้อยมาเร็ว นี่ครับ หนึ่งตัว เพราะว่าช่วงนี้เพิ่นกำลังไข่แล้ว ประเทศเกาหลีกำลังหนาว ถ้าบ่มาจับช่วงนี้ก็คือสิบ่ได้กินแล้วนะ <laughs> เห็นคนเกาหลีมาแล้วอายเขาว่า <laughs> สิทำการจับเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้ เอาอุปกรณ์มานำเด้อ เฮาเอาถือไปโรงงานนำนะพี่น้อง มื้อเช้านี้ เอาไปชาร์จแบตไว้ เพราะว่ามื้อนั้นมันอยากสลัวๆ เนาะ เฮาก็เตรียมไว้นะ เพราะว่ามันแซ่บอีหลีเด้ คิดว่าถ้าบ่มามื้อนี้คือสิบ่ได้กินอีก แต่ว่ามันเห็นอยู่สองตัวพี่น้องเอ้ย จักมันไปไสเบิด แม่วิวดีได้เมืองบ้านโทน วิวดีได้เมืองข้อยอยู่นี่ครับ หมอแวด จักคนเกาหลีเพิ่นฮู้จักหรือบ่ เพราะว่าข้อยไปซอกหาในคูปังเห็นพอดีเนาะ สิลง นี่พี่น้อง พ้อแล้วตัวหนึ่ง พี่น้องเห็นบ่ ตั๊กแตนเกาหลี นี่ไง เห็นบ่เนาะพี่น้อง นี่ไง นี่อีกแล้วพี่น้อง เริ่มออกแล้ว เริ่มออกแล้ว นี่ไง ไอ้เสือ นี่ไง มีอยู่เด้อ โอ้ พี่น้อง พี่น้อง เพิ่นกำลังฟีเจอริ่งกันเด้อพี่น้อง ตัวนี้กำลังฟีเจอริ่งกันติครับพี่น้อง สองตัวนะครับ ดับเบิลคิวนะครับ โอ้โห เอาทำการจับกันนะพี่น้องเด้อ ถ่ายบ่ได้ดอก มันช้า ให้พี่น้องเบิ่งว่าสิได้หลายส่ำใด เลาะจับมาเรื่อยๆ เฮาก็มาพ้อเซเว่นเนาะพี่น้องเนาะ เซเว่นใหญ่แฮงแน่เนาะพี่น้อง โอ้ โต๊ะนั่ง อันนี้เป็นเขตโรงงานเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็หิวนะ เฮาก็พักเบรกซะก่อน เพราะว่าเฮาไปหาตั๊กแตนเลาะคลองจนมาฮอดพี่น้อง แบบบ่มีเลยพี่น้อง กิโลหนึ่งมีตัวหนึ่งจังซี้ ป๊าด แบบความอึดอยากนะพี่น้องเนาะ แต่เฮาก็ได้พอทอดอยู่ เดี๋ยวมื้ออื่นสิทอดให้เบิ่งนะพี่น้องเด้อ ขังเพิ่นไว้จักคืนหนึ่ง ให้เพิ่นขี้เพิ่นหยังนะ มันจั่งสิแซ่บ ฮอดห้องเด้อพี่น้องเบิ่ง นี่ที่หามาได้ เลาะจนสุดคลองพี่น้อง ได้ส่ำนี้อีหลีปีนี้ บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะ ถือว่าสุดๆ แล้ว เดี๋ยวเฮาสิมาทอดให้เบิ่งเด้อครับ ว่ามันไข่สุดโตบ่นะครับเนาะ โอ้ ตั้งใจหาอีหลี กิโลละเมตรละโตครับ นับเอาจักโต แบตสกูตเตอร์จนสิเบิด โอ้นะ บาดนี้เราก็สิทำการล้างแล้วก็มาเด็ดปีกเด็ดขาเพิ่นออกเนาะพี่น้องเนาะเพื่อสิได้ทำการทอดได้เนาะครับเนาะ มันก็สิยุ่งยากแหน่จักหน่อยในขั้นตอนนี้เนาะครับเนาะ หามาหลายหลายนี่บ่แม่นว่าสิแม่นแนวดีเดะ ทรงขี้คร้านญ้อนอยู่เดะถ้าหลายแรงก็ได้ นี่นะครับน้ำมันเดือดแล้วเราก็สิทำการจวดจักบาทเด้อพี่น้อง นี่ก็คือตั๊กแตนที่พร้อมทอดของเราเนาะครับพี่น้องเนาะ กระทะเดือดจักหน่อยเราก็สิทำการหย่อนเพิ่นลงไปเด้อพี่น้องเด้อจังหวะนี้เราก็เอ๊ะๆจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะก็คนๆๆก็แล้วแต่ผู้มักเนาะครับกรอบน้อยกรอบหลายก็สังเกตสีแล้วก็บีบจับบีบเบิ่งก็ได้เนาะพี่น้องเนาะแล้วแต่บางคนก็มักบ่คือกัน บางคนก็มักเหิมๆบางคนก็มักจั่งใดบ่รู้นะ นั่นเดะเราก็สิมักแบบกรอบกรอบขมขมจักหน่อยเนาะ เนาะพี่น้องนี่เสร็จแล้วเราก็ตัก สะเด็ดน้ำมันจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งโอ้สีนี่งามขนาดเด้พี่น้องเด้ และที่สำคัญตั๊กแตนเกาหลีนี่คือแซ่บอีหลีเนาะ เราก็สิมากินกับตำกุ้งสดเด้อพี่น้องมื้อนี้ กินคู่กับส้มตำแซ่บๆสดๆไปเลยเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ ส้มตำนี่ก็สั่งจากเฮ้าเกาหลีเด้อพี่น้องซุมื้อนี้เกาหลีมีทุกอย่างเนาะพี่น้องเนาะไผสิมาเกาหลีนี่ซุมเจ้านี่บ่ต้องห่วงดอกอันนี้สิ่งที่ข้อยซื้อมานี่บักพริกนี่ก็คนไทยปลูกเนาะพี่น้องเนาะบักหุ่งนี่ก็คนไทยปลูกพี่น้องปลูกในเฮ้ามีซุอย่างนะครับไผสิมาเกาหลีนี่มาแต่เงินเนาะครับเนาะบ่ต้องห่วงว่าสิบ่มีแนวกินเนาะข้อยมาเกาหลีข้อยเพิ่ม10โลน้ำหนักข้อยนั่นเฮาก็สูตรเด็ดเมืองลาวเนาะพี่น้องเนาะตำบักหุ่งใส่กะปิบอกเลยว่าได้โลดนะ มาทีนี้ก็โอ้สากนี่ก็ส่ำกันเนาะครับพี่น้องกับของข้อยก็ปาดมะเขือจักหน่อยก็มะเขือนี่ก็แล้วแต่มักเนาะพี่น้องเนาะใส่บ่ใส่ก็ได้คือเก่านี่เราก็มีหยังเปิดเห็นหยังในตู้เย็นก็นำมันโลดนะอย่าไปจ่งนะแบบว่าถ้าบ่เฮ็ดกินมันก็สิได้ถิ้มนะพี่น้องก็เลยใส่ไปเลย
มีแต่น้อยจนใหญ่นะครับ เคยเห็นแนวขูดขูดหยังหรอวะ
น้ำปลานี่ก็ผลิตอยู่เกาหลีว่าไปเนาะบ่แม่นบ่แม่นเนาะพี่น้องเนาะส่งมาแต่ไทยอันนี้ปลาแดกอ้ายเพชรเด้อครับพี่น้องแนะนำเลยแซ่บอีหลีแซ่บจริงๆเด้อพี่น้องเด้อนี่บ่ได้ให้สปอนเซอร์ดอกครับแต่มันแซ่บนะก็เลยเว้าสู่ฟังว่า
ใส่ไปเลยมันติดหวานนะพี่น้อง อย่าลืมใส่กุ้ง
มักหยังก็ใส่ลงไปครับสูตรตำบักหุ่งบ่มีคำว่าตายตัวเนาะพี่น้องเนาะนี่โอ้เป็นตากินขนาดเลยครับโอ้โฮ
หยอกๆเอา แล้วก็ฮอดเวลาที่ทุกคนรอคอยนะครับเนาะทอดตั๊กแตนเกาหลี นี่ไปหาเองถืกผีหลอกพร้อมมื้อนี้เลิกงานมา6 โมงเนาะก็เลยว่าเฮาก็สิขังมันไว้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะเฮาอย่าฟ้าวกินเด้เพราะมันมีขี้ให้เพิ่นขี้ออกมาเบิดก่อนขังจัก2-3มื้อพี่น้องมาทอดกินนี่คือบ่มีขี้เด้อนะมีแต่ไข่ บอกเลยว่า ถ้าเฮ็ดสูตรผมน่ะ ขังให้มันเพิ่นขี้ออกเบิดน่ะ มันสิแซ่บเด้อน้องเอ้ย หวานๆ เลยนะ นี่ก็ไข่ หอมเปรย์ก็มี พุ่นนะ คำโอะโอะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะพี่น้องเนาะ ไปทอดตั๊กแตนให้พี่น้องเบิ่งแล้วก็ท้ายคลิปนี้สิมาประกาศผลรางวัลสำหรับ FC ที่โชคดีนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ครับ เพราะว่าคนโชคดีต่อไปอาจจะเป็นคุณนะครับ บ๊ายบาย โอ้ กุ้งพุ้นนะ ตั๊กแตนไข่ เฮาสิมาจับผู้โชคดีนะครับ พี่ใหม่ ผมจะแจกรางวัล FC ผม จับให้ผมใบหนึ่ง ไม่ มันมีสลากใบหนึ่งไอ้นี่ จับให้หน่อย
เออ
เอาเลย เบอร์อะไร เบอร์อะไรครับ
เจ้าเอาละ ข่อยได้นั่น ข่อยได้แท้
นั่นเจ้า เบอร์ 10 โอ้ เบอร์ 10 นะทุกคน เราจะมาดูว่าเป็นใครนะครับ เฮาก็ได้ทำกิจกรรมแจกเงิน FC เนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคนมาเม้น แล้วก็จับสลากครับ ผู้โชคดีที่ได้เนาะ ผมก็บ่ฮู้จักเพิ่นดอกครับ เป็นน้องมาคอมเมนต์ใน YouTube BankLabel เนาะครับเนาะ จับสลากถืกเบอร์เพิ่นนี่ครับ ค้นหาเบอร์ 10 เนาะครับเนาะ นี่เป็นน้องกันนี่ครับ ก็เลยทักไปให้เพิ่นติดต่อมารับเงินเนาะครับพี่น้อง ไผบ่เชื่อว่าผมแจกเงินอีหลีก็ไปทักถามน้องคนนี้เบิ่งเด้อจ้ะ